วันนี้กู๊ดพาเพื่อนๆมาลองทำสตรอเบอรี่เยลลี่โยเกิร์ตดูนะคะ ง่ายๆค่ะ ขั้นแรกที่1นะคะ เราก็นำไอศกรีมสตรอเบอรี่1 สกู๊ปหรือ 1 ก้อนนะคะ ใส่ลงไปในแก้วค่ะ ตามด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยเยลลี่ จะเป็นรสไหนก็ได้ค่ะที่เพื่อนๆชอบ อันนี้ของพี่กู๊ดใช้รสส้มนะคะ แล้วก็ตามด้วยเยลลี่เม็ดๆแบบนี้นะคะ มีขายทั่วไปเลยค่ะ ตกแต่งให้สวยงามค่ะ โยเกิร์ตเพื่อนๆอาจจะใช้รสธรรมชาติ หรืออาจจะเป็นรสสตรอเบอรี่ด้วยก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ หรือเพื่อนๆอาจจะใช้คอนเฟลก ที่เป็นอาหารเช้านะคะ ใส่ด้วยก็ได้ค่ะ มันจะให้รสสัมผัสที่แบบกรอบนะคะ เปรี้ยวๆ ตัดหวานนิดๆ มีกรอบๆนิดหน่อยนะคะ รับประทานแล้วเย็นชื่นใจค่ะ เวลาหิวๆ หรืออยากกินของหวานหรือขนมหวานนะคะ แบบนี้แคลอรี่ไม่เยอะค่ะ เพราะเราใช้โยเกิร์ตนะคะ ส่วนไอศกรีมเพื่อนๆอาจจะเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งใสก็ได้ค่ะ ใส่แยมสตรอเบอรี่ ลงไปเล็กน้อยก็ได้ค่ะ เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวและรสชาติที่จัดจ้านยิ่งขึ้นนะคะ ดูวิธีการตกแต่งของกู๊ดเลยค่ะ น่าทานไหมล่ะคะเพื่อนๆ
Saturday.
ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม การทำอาหารง่ายๆในแบบกู๊ดๆนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะว่ากู๊ดจะนำเสนออะไร ขอบคุณ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Saturday.